ปิ่นอย่าเขย่าไปอย่าใกล้ขนาดนี้มันไม่ดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางแล้วมันจะหลุด
มัน สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงความสำคัญของช่วงเวลา ความสำคัญของช่วงเวลานะครับ การศึกษาประวัติศาสตร์มีความเกี่ยวข้องกับเวลา ซึ่งจะมี จะมีรากฐานมาจากอดีตนะครับ แล้วก็จะมีความรู้ของสมัยก่อนเข้ามาผสมด้วย เวลาคือสิ่งที่สามารถเดินไปได้เรื่อยๆ เพราะประวัติศาสตร์เป็นการศึกษาเรื่องราวในอดีตของมนุษย์ที่มีผลกระทบต่อพัฒนาการของมนุษย์ กล่าวได้ว่าการดำรงชีวิตของมนุษย์มีความเกี่ยวข้องกับเวลา ดังนั้นจึงมีการกำหนดระบบการบอกเวลา เช่น เช้า สาย บ่าย เย็น หรือเวลาทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเอง วันเดือนปีนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สิบสอง เดือนนะครับ ซึ่งสามารถบอกได้ของตามแต่ละฤดูนะครับ ที่ได้แบ่งออกมาครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกัน เวลามีความสำคัญต่อมนุษย์มาก เช่น ในการนัดหมาย การดำเนินงานชีวิต การทำเศรษฐกิจ การเก็บเกี่ยว ถ้าเรานับเวลาหรือคำนวณผิดพลาดไปแม้แต่นิดเดียว อาจส่ง อาจส่งผลเสีย กลับมาได้นะครับ และในทางประวัติศาสตร์ได้มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมาย ในระยะเวลาหลายร้อยหลายพันปี นักประวัติศาสตร์จึงกำหนดช่วงเวลาแบ่งเป็นช่วงเวลา สิบ ปีนะครับ หรือทศวรรษ หนึ่งร้อย ปี หรือศตวรรษ หนึ่งพัน ปี หรือสหัสวรรษ กำหนดเวลาเป็นปีศักราช เช่น พุทธศักราช หรือคริสตศักราช และกำหนดยุคสมัยประวัติศาสตร์ เช่น สมัยก่อนประวัติศาสตร์ หมายถึงเวลาที่มนุษย์ยังไม่มีตัวอักษรใช้ สมัยประวัติศาสตร์ หมายถึงช่วงเวลาที่มนุษย์เริ่มมีตัวอักษรใช้แล้ว ซึ่งในการกำหนดช่วงเวลาและยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ ทำให้รู้ว่าเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์เกิดมานานเท่าใดแล้ว หรือในยุคสมัยใด เช่น หนึ่งพันห้าร้อย ปี ห้าร้อย ปี หนึ่งร้อย ปี หรือ ห้า ปีที่ผ่านมานั่นเอง อยู่ในสมัยก่อนของประวัติศาสตร์ ในสุโขทัย หรือสมัยอยุธยาเป็นต้น นอกจากนี้เวลายังทำให้ ง่ายต่อการลำดับและเปรียบเทียบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ ในประวัติศาสตร์ว่าเหตุการณ์ใดเกิดก่อน เกิดก่อนปี เหตุการณ์ใดเกิดทีหลัง และเกิดหลังกี่ปี และจะช่วยให้เราสามารถวิเคราะห์ถึงสาเหตุ และผลของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัยต่างๆได้ ซึ่งจะทำให้เราเข้าใจเหตุการณ์ต่างๆได้ชัดเจนและถูกต้องมากยิ่งขึ้น และยังใช้เวลา ในการบันทึกเพื่อบอกเล่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมาแล้วอีกด้วย และคราวนี้ในประวัติศาสตร์ไทย ถ้านับย้อนหลังไปถึงสมัยสุโขทัยเป็นเวลามากกว่า เจ็ดร้อย ปี ดังนั้นการนับเวลาและช่วงเวลาจึงมีความสำคัญมาก เวลาในประวัติศาสตร์นิยมบอกเป็นปี เช่น พศหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงประดิษฐ์อักษรไทย ถ้าต้องการให้รู้ชัดเจนมากขึ้น เพราะมีความสำคัญมาก จะบอกเป็นวันเดือนปี เช่น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จส พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคต เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม วันปิยมหาราช ตรงกับวันเสด็จสวรรคตคือวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมเป็นต้น ซึ่งช่วงเวลาในประวัติศาสตร์ เป็นการบอกให้รู้เวลาที่ชัดเจน เกี่ยวกับบุคคลหรือเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ เช่น พ่อขุนรามคำแหงมหาราชได้ครองราชย์ในปีพศหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง จนถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด สมัยสุโขทัยอยู่ในช่วงเวลา พศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ถึง สองพันหก เป็นต้น ดังนั้นเวลาและช่วงเวลาจึงมีความสำคัญ ดังนี้ หนึ่ง บอกให้รู้ว่าเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นหรือสิ้นสุดในเวลาใด ช่วงเวลาใด สอง บอกให้รู้ว่าเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมานานเท่าใด แล้วเมื่อนับถึงปัจจุบันมันอยู่มานานเท่าใด สาม บอกให้รู้ว่าเหตุการณ์ต่างๆ เหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก่อนหรือหลัง เมื่อเปรียบเทียบกับเหตุการณ์อื่นๆ สี่ บอกให้รู้ถึงความสำคัญหรือเกี่ยวข้องของเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ เพราะอยู่ในช่วงเวลาหรือช่วงเวลาใกล้เคียงกัน และข้อสุดท้ายข้อที่ห้า ทำให้เข้าใจและวิเคราะห์เหตุการณ์ต่างๆในประวัติศาสตร์ได้ดีขึ้น เพราะกาลเวลาที่เปลี่ยนแปลงหรือผ่านมา มนุษย์มีพัฒนาการ มีความเจริญรุ่งเรือง และข้อมูลที่กล่าวมานี้ เป็นข้อมูลที่ผมหามาในเน็ต อาจจะมีผิดพลาดหรือไม่ครบก็ต้องขออภัยด้วย เนื่องจาก
Hot and spicy meat. <laughs> Yeah, boy.
ผมอ่านสคริปต์ผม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 อ่านสคริปต์นะครับ อาจจะสงสัยว่าทำไมตาผมมองไปมองมา สคริปต์ล้วนๆครับ
Yeah, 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 yeah. Oh, yeah, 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 yeah.
อาจจะมีจำบ้าง หรือว่าจำไม่ได้บ้าง ก็ต้องขออภัยนะครับ ถ้าทุกคนชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามและกดแชร์นะครับ ไว้เจอกันต่อคลิปที่สองสวัสดีครับ
ยอดไอ้เหี้ยสุดยอดเฮ้ย สุดยอด